ท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าเมื่อนี้กันมาเบิ่งเพิ่นโขดเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดออกเลยค่ะมื้อนี้วันที่ห้าสิงหาหกสาม
ห้าแล้วบ่
ค่ะปีกายนี่ก็วันที่ห้าสิงหาเฮ็ดก็ออกคือกัน ปีนี้ก็ที่ห้าสิงหาเฮ็ดก็ออกเพราะขวบปีมันจะออกเลยค่ะนี่เพราะว่าถ้าแม่นผ่านไปก็ประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อแล้วมันจะออก
มันบ่มัน
ออกหมองเก่าบางที่ก็ออกหมองใหม่ไปนะ
ข้าว
มันสิลามออกไปยับไป
มันจะลามยับไปตามปวกเลยเนาะ
อืม
ปวกไปทางไหนมันก็ไปนะ
ไปหาเห็ดอีเกียน
มีแต่ดอกจุ่มๆอันนี้หัน
ไปหาเห็ดดู
หาเฮ็ดอัน หาเฮ็ดอัน หาเฮ็ดในประตูเลยอันนี้ <laughs> ไม่ได้ไปหาเฮ็ดอยู่ไม่ได้ไปหาเห็ดป่าหาเห็ดในประตูอันนี้
ฮะ บ่มือผู้บ่าวเอ้ยปุ้งเฮ็ดหยังนอ
หาเห็ดในประตูหัวละจุ่มขนาดทีเดียว จุ่มจุ่มนะคะ
คืออีสอมแทะไปใส่กันเนี่ย
อืม
นะจุ่มจุ่ม จุ่มจุ่มกูดิ หาเห็ดอันหาเห็ดในถุง
ว่านี่ น้องเพิ่นมาเอิ้นไปกินตำบักหุ่ง
หาเห็ดในประตูนะ
บักนับ
หาเห็ดในประตูหาเห็ดหาเห็ดในถุงหาเห็ดในตลาด
ซื้อตำบักหุ่งมา
ไม่ได้ไปหาป่าเลย แต่หาสะออนนั่นแต่จุ่มหนาเลย
อือ
จุ่มจุ่ม
อันซื้ออันนะแม่อันนม เฮ็ดบานห้าสิบบาท มาฮอดมาเออ
บานบ่
มาล้างมาปิ้งป่นใส่กับกบไปหยังคือไปแซ่บอุบายอุบายแท
โอ้ยปนใส่กบ้หา
โอ้
โอ้
ย
ยฮะดิ
ตีนก็เขี่ยลงพอ
ไปแล้วเนี่ยหาเชียพร้อมบานนี้ เชียพร้อมหมดนะ
ตีนก็เตะลงพอ
เทลงพร้อมมันหลายหลาย
แหม
เฮ็ดหลายหลายเตะพร้อมหมดเลยนะ
บ่เบิ่งเบิ่งมื้อนี้แม่เบิ่งเบิ่งมันบ่ได้ขายแพงเลย
อืม
ซาสิบ่อยู่ร้อยพุ่นตลาดนะ
พักค่ะ
โอ้ยก็ร้อยพุ่นเลย
โอ้นะจูม
ก็ร้อยเลยซ้ำในท่อในกระดาษนี่
เออ
อือ
ค่ะ
จูมพู
เขาบอกเป้าหมูหาบ่ในนาหั่นเนาะ
หาเลย
ถ้าผู้สกหลอกแสลงมันก็ได้กิน
บอกเขาหาแน่มาแกงแน่มันว่าเอาเอามาป่นใส่ใส่ใส่อันนั้นใส่กบดิ
หาแล้วมันบักเป้ามัน
เออป่นใส่กบเฮ้ย
บกเบิดเลยเด้กบก็ได้
ป่นป่นใส่กบแซ่บ
แม่ปิ้งกบเฮ้ยปิ้งกบป่นเมียเพิ่นบ่กินแม่โลดตำแล้วแม่ก็แบ่งให้มันซะก่อนได้อีมุ้ยก็ได้แม่ยังได้เอากบใส่ครึ่งหนึ่ง ออกให้มันครึ่งหนึ่งแล้วมาอัน ใส่กบครึ่งหนึ่งโลดใส่กบมันเลยได้หลายนะได้ถ้วยหนึงเลย
เออใส่กบมันกันเพิ่มขึ้นนะสิ
อืม มีแนวเพิ่มเฮ้ย แซ่บขนาดสิจงไว้กินมื้ออื่นอีกโลดทานก็ได้กินกินบ่เบิดได้ทานก็ได้
โอ้แซ่บขนาดแซ่บขนาดสิ ป่นเห็ด
เออป่นเห็ดน่ะ มันบ่ได้กิน
เห็ดปวกตาบกับตำป่นกับแซ่บ
มันบ่ได้กินจักเทื่อมันว่า
เห็ดปวกจิกกะ
ป่นเห็ด
แซ่บมันหวานหวานเลยเนาะ
เออ มันหวานแท้
พวกตาลใหญ่ๆแม่ซ้ำจานแม่มันจึงได้หลาย
เออ
อืม
ตาบตาบสีเหลืองหั่น
พอดีซ้ำลูกอันลูกปืน
อืม
ปุปิลิดปุลุดปุลิดอยู่ปิลิดปุลุดปลา
อืม
มันหามานหมานเนาะ
ก็ทางเบิ่งมันได้
มัน
เออ
เอาเหอะค่ะก็มันเอาไปขาย
เฮ็ดเฮ็ดปวกอันที่มันเฒ่าๆ
คือมันบานขายไปเลยมันว่าอันนี้เสื่อง
นุ่มๆแล้วมาพี่
เสื่องไว้
ขายค่าอากาศเนาะมันแล้ว
เฮ้ย อันหาก่อนหั่นนะไปพวกกันกับลุงแดงลุงแดงไปอย่างพัดข่อยจิ้มเพชรมาแม่โพมาเอามันเอาข่อยแม่บ่อีนางเอ้ยจิ้มไปขายซะซั่น
อืม
อืออันหาก่อนหั่นก็ดีดอนอันนี้แหละดอนหน้าตุทิศนี่แหละ
มันก็ดีนะ
เออกงหวนมีบ่เดียวนี่แหละอีผาว่าคำโอ่งเธอได้สามกระมองอยู่หั่น
ป่าได้สั่งมอง
เอออีผาก็ไปเอากระมองนึงเอามาฮอดแล้ว มาเอามาแล้วกลับไปเอาอีกนะฮะอีผาปีกายปีก้อนก้อนอีพัดไปเอา
อันนี้คือปวกจิกนะคะปวกจิก เป็นยังคือเอิ้นปวกจิกฮะ มัน
เออค่ะเออ
ปวกตาบผัดดอกง่ายเนาะ
เออปวกตาบดอกเนี่ย
อันนี้ปวกจิก
มันปวกสาบดอก
น้ำออกออกฝนตกแล้วออกเนาะ
อืม
ฝนตกแล้วออกได้นี่ฮะ
เฮ็ดปวกสาบมันเนาะกกไผ่นั่นเขาบ่เบิ่งอีอันนั่นมันได้แค่ละสามดอก
ไม่ปวกเห็นหยังก็
เฮ็ดปวกสาบ
ปวกตาบ
ดอกบักใหญ่
ดอกใหญ่โอ้ยสามดอกก็เอามาป่นกัน
เปม
เอามาป่นใส่อัน
เอามาพื้นเฮ็ดออกให้
ใส่
ฮอตแต่อัน คันคูสวนหญ้าบ้านหน้าลูกผือ เขาเอ็ดสี่เหลี่ยมเนาะเขาปั้นคันคูไปป้าเฮ็ดปวกตาบเป็น
เออ เลี้ยงใส่หลายเลยเลี้ยงใส่หลาย
งวดหนึ่ง
ดอกมันจะขาว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปเบิ่งมีอยู่บ่ฮะ
งวดหนึ่ง
จักแล้วก็สิมีแหละมาไปบ่ได้
อันให้น้องผือบ่ได้เอาฮะ
น้ำโพดจะเกาะน้อยๆหนึ่งก็